ปี๊ดพาชิม สำหรับวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปกินลูกชิ้นทอดในตำนานค่ะ กลับมาพบกับส้มปี๊ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดเทศบาลห้านะคะ เรามาอยู่ที่หน้าร้านนะคะ แม่ติ๊ก ลูกชิ้นชุบแป้ง ทอดสมุนไพรนะคะ บอกเลยว่าร้านนี้เป็นเจ้าประจำที่ตลาดเทศบาลห้านะคะ ตอนนี้กำลังเซตร้านอยู่นะคะ บอกเลยว่าลูกชิ้นเขาอร่อยนะคะ อร่อยมากทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ร้านแม่ติ๊กนะคะ ลูกชิ้นทอดชุบแป้งผักสมุนไพรนะคะ มาดูลูกชิ้นกัน Wow. แล้วก็มีกระหล่ำนะคะ แตงกวา แล้วก็มีสะระแหน่ ใบโหระพานะคะ แล้วก็จะเป็นใบมะกรูดทอด พริกทอดนะคะ ถั่วฝักยาว แล้วก็แตงกวา สองฝั่งจะเหมือนกันนะคะ ที่เด็ดนะคะจะอยู่ที่ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นนึ่งนะคะ อร่อยมากๆเลย แล้วก็ลูกชิ้นทอดนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดของร้านนี้เลยนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ อันนี้ของโปรดเลยนะคะ ดูลูกชิ้นน่าทานไหมคะ มากินลูกชิ้นนึ่งสมุนไพรนะคะ นี่ อืม บอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะ ใบมะกรูดค่ะ พริกทอดค่ะ แตงกวาค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นค่ะ อืม โหระพาค่ะ อืม ลูกค้าก็เริ่มมาแล้วนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นฮอทดอกชุบแป้งทอดนะคะ อืม บอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะ เพิ่มความอร่อย แพงค่ะ อืม สวยด้วยค่ะ ใบมะกรูด อร่อยมากๆเลยนะคะ กินต่อนะคะ กินต่อ
เห็นเก้าอี้เฮาอันที่เอียงๆแล้วก็บอกว่าต้องเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้แล้วว่า
อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ
นี่ฮะ
จ้ะ
อยากงามบ่ลูก
ถ้าใครผ่านมาทางตลาดเทศบาลห้านะคะ อย่าลืมแวะมาร้านแม่ติ๊กนะคะ โอเคค่ะ ติ๊กป้าติ๊กยิ้มหน่อย นะคะป้าติ๊กเก่งมากเลยนะคะป้าติ๊กขี่มอเตอร์ไซค์คันนั้นนะคะแปดกิโลเพื่อขนลูกชิ้นนะคะหมดนี่กี่กิโลคะป้า ลูกชิ้นลูกชิ้นประมาณกี่กิโล
ยี่สิบกว่า
โอ้
ว้าว
ลูกชิ้นยี่สิบกิโลนะคะ แบกใส่รถคันนี้มาคันเดียวเลยนะคะ แล้วก็วิ่งระยะทางแปดกิโลนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ ผู้หญิงคนนี้ สุดยอดเลยนะคะป้าติ๊ก
ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ